ไปวัดไปวาวันนี้น้องสโหนพาไปสักการะหลวงพ่อเงิน วัดดอนกระสัง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด คำบอกเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ กล่าวว่าท่านเกิดมา ก็เห็นสถานที่แห่งนี้เป็นวัดร้าง มีโบสถ์หลังเก่าและพระพุทธรูปเก่าแก่ของวัดนามว่าหลวงพ่อเงิน และพื้นที่ใกล้เคียงพบซากอิฐเก่า จึงได้สันนิษฐานว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า 100 ปี อาจจะเป็นวัดที่ชาวมอญสร้างขึ้นไว้ จนถึงสมัยพระเปียกได้บูรณะสร้างกุฏิสงฆ์หลังเล็กขึ้น และมีศาลาทำบุญมุงด้วยสังกะสี ต่อมาพระสมุวนเขมนันโท ได้สร้างรากฐานศาลาการประเรียนและก่อสร้างโบสถ์ขึ้นหนึ่งหลัง ณ ตำแหน่งโบสถ์เดิม ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตท่านก็ได้มรณภาพลง แล้วพระล้อมกะตะคุโน ได้ก่อสร้างศาลาการประเรียน ได้มีประกาศจากสำนักพระพุทธศาสนาแต่งตั้งให้เป็นวัดเมื่อพ.ศ. 2559 ปัจจุบันพระประหลัดประสิทธิ์สุทัศโน ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันค่ะ